ep.2 นะครับเพื่อความชัวร์เพื่อความไม่คาใจ ทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ผมนะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ท่อรีดอันนี้ท่อธรรมดาเดี๋ยวยิงท่อรีดก่อนบ้างนะเมื่อกี้ท่อรีดยิงซ้ายอ่ะเดี๋ยวท่อรีดยิงขวานะครับระยะผมเพิ่มเป็น13เมตรนะครับวัดแล้วนะท่อรีดผมจะยิง ขวามือเราเนี่ยทางนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างชมครับเพื่อความไม่คาใจนะครับผมและผมก็ไม่มีลำเอียงนะผมยิงจริงๆนะครับ ชมครับพลาดยิงนะครับเห็นนะโอเค เป้า mark ผมจะ mark ใหญ่ขึ้นเป็นฝากระป๋องสีนะครับแล้วก็ระบายสีน้ำเงินไว้เป็นเป้านะครับ มือยังสั่นเหมือนเดิม มือสั่น อยู่หมดนะเดี๋ยวดูกลุ่มโดยรวมแล้วกันนะครับเพราะว่า คนยิงไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูกลุ่มโดยรวมของมันแล้วกันเอาโดยรวมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูอันนี้บ้างนะครับ นะ ขอผมเช็ดหน้าก่อน ไม่ไหว ร้อน นะลำกล้องดำนะครับ ลำกล้องดำแล้วก็เฮ้ยต้องยิงเป้าซ้ายใช่ไหมโอเคลำกล้องดำเป็นท่อเดิมนะครับถ้าเกิดใครเสียเวลาเดี๋ยวไปดูตอนผลสุดท้ายฟาดไปกันเลยก็ได้นะครับ หมดแล้วครับ เป้านี้ท่อเดิมเป้านี้ท่อรีดเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ร้อนร้อน นี่ท่อรีด นี่ท่อเดิมผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม นะอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างหลังเพื่อที่จะดูกลุ่มนะครับ นี่ท่อรีดนะทางนี้ท่อรีดนี่ท่อเดิม เห็นชัดไหมครับ ผมต้องอธิบายนิดนึง ท่อรีดเนี่ยกลุ่มท่อรีดเนี่ยเข้าตรงนี้ประมาณ น่าจะ10 นัดได้ ไอ้ตรงข้างบนข้างล่างเนี่ยผมถือว่าไม่นับนะเพราะผมถือว่าเป็นการผิดพลาดของผม ของคนยิงแต่เอาโดยรวมเนี่ยเห็นไหมเข้ากลางเป้านี่10 นัดเลยนะ จากประมาณ20 นัด ถ้าคือเข้ากลางเป้านี่เท่ากับข้างนอกข้างนอกผมถือว่าเป็นความผิดพลาดของการยิงของผม มาดูอันนี้เข้าในเนี้ยประมาณ7 นัด ข้างนอกอีก10 กว่านัดล้อม10 กว่านัด กลุ่ม อันนี้จะเห็นได้ชัดว่าถ้าเรา เอาความผิดพลาดของผม รวมไปด้วยนะ ไอ้นี่ถือว่าทำกลุ่มได้ดีนะฮะทำกลุ่มได้ดี เนี่ยกลุ่มตรงนี้เป็น10 นัดเลยนะอันนี้คือไม่ได้ error จากผมนะ นอกนั้นที่หลุดไปเนี่ยนะมันมาจากที่ผมยิงไม่ดี แต่จริงๆแล้ว ไอ้กลุ่มเนี้ย10 กว่านัดเนี่ยอยู่ใจกลางวงกลมเลยนะ เนี่ยใจกลางวงกลมเลย10 กว่านัด นะฮะไอ้เนี่ยที่หลุดไปเนี่ย มาจากผมยิงไม่ดีนะ ส่วนไอ้เนี้ยเข้ากลางประมาณ6 นัด7 นัดน่าจะ7 นัดแล้วล้อมๆอีกประมาณ รอบใกล้ๆนี่อีกประมาณ1 2 3 4 5 6 7 นัด14 นัดแล้วอันนี้อีกก็20 นัดนะครับ ก็ผลเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านก็ดูจากรีวิวแล้วกันผมจะไม่อธิบายว่า มันยังไงนะ แต่ถ้าเกิดถามส่วนตัวผมให้ผมวิจารณ์อันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าท่อรีดแม่นนะ ในกรมเนี่ย10 นัดเลยนะ แต่แค่ไอ้ตรงเนี้ยมาจากที่ผมพลาดเองนะครับเพราะมันอากาศร้อนอย่างว่า ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับแล้วแต่ท่านตัดสินใจเอง